ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรา Minecraft ต้องมีภารกิจทดสอบความกล้าไปดูกันเลย จะรอดไหมนะ เอาล่ะถึงเวลายื้อแย่งกันระหว่างคุยระบายกับสเกเลตัน สุดท้ายแล้วคุยฮิโร่บายก็เป็นฝ่ายชนะ
นี่ไปนั่งที่ได้แล้วสเกเลตัน
ครับผม สเกเลตันนายนี่มันกากจริงๆเลย
เอาล่ะวันนี้เราจะมาทดสอบความกล้ากันใครจะเป็นคนแรก
นั่นสิครับใครจะเป็นคนแรก
นายแล้วกันพิกแมน
ได้สิครับ
นี่คือตัวช่วยของฉัน
งั้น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 
ผมจะเริ่มแล้วนะครับคุณครู เริ่มได้แล้วพิกแมนนี่มันนานแล้วนะครับผมเริ่มแล้วนะครับ
เฮ้ยตลกชะมัดเลยอ่ะทำไมทำได้ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้พิกแมนนายเอาออกมาจากก้นนายได้ยังไง
แบบนี้เหรอ ต้องเจอฉัน ขยายออกมาอีกสิขยายออกมาอีกสิ วางไว้แบบนี้แล้วกันขอไปหลบกันดีกว่ามันจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นคนทำเฮ้นายทำอะไรอ่ะนี่จุ๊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  คอยดูแล้วกัน
โอ้โอ้ยกระจัดกระจายไปหมดเลยเจ้าพิกแมน
เกือบไม่รอดแล้วครับคุณครู
อ่ะไปนั่ง
ที่ <laughs> ตลกชะมัดไปพิกแมนฉันว่านายต้องโดนแกล้งแน่ๆพิกแมนเป็นอะไรหรือเปล่าใครแกล้งนายเหรอ
ตอนนี้ที่เราควรถามน่าจะเป็นคุณฮิโรบายมากกว่านะคุณครู
ครับลงมาได้แล้วครับเอ้ยกว่าจะลงมาได้
เอาล่ะ หืม
ว่าไงนะครับ ใครเป็นคนถัดไปอะครับ
เดี๋ยวเอาพิกแมนออกมาก่อนพิกแมนไปนั่งที่เอาล่ะคนถัดไปก็คือ
แหมผมเหรอคะ ได้สิครับ แกนี้ไม่ธรรมดาดูกันดีๆละกัน อะไรของนายเนี่ยฉันต่างหากล่ะที่เป็นคนสาดน้ำเข้าไปหานายเองอะ อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมถึงจะฉันโกรธแล้วนะ
นี่นายกำลังจะไปไหนสเกเลตัน
เปล่าซะหน่อยครับอย่ามายุ่งกับผมนะครับคุณครูฮีโร่ไปอย่ามายุ่งกับผมนี่ทำครูดีนักเหรอนี่ต้องเจอแบบนี้ดื้อดีนะ ตัวผมขาดครึ่งท่อนเลยนะครับ ทำไมเขาต้องทำผมขนาดนี้ด้วยอะเสียใจชะมัดเลยอะ
เอาล่ะลุกมาได้แล้วครูขอโทษแล้วกันอย่าร้องไห้เลยนะสเกเลตัน
ครูคะหนูขอเป็นคนถัดไปแล้วกันนะคะ
ฮะ เสนอตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ค่ะคืออุปกรณ์ที่หนูต้องใช้ในวันนี้
อ๋อเก่งมากเลยอ่ะ
นั่นนะสิเก่งมากเลยเดี๋ยวก่อนนะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อคุณครูคะผมขอกล่องนี้นะครับ
ฮะเอาไปทำอะไรอ่ะไม่ได้นะ
ผมอยากรู้ว่าข้างในมันคืออะไรขอเปิดหน่อยนะครับ อย่านะ skeleton อย่าเปิด ไม่ทันแล้วครับ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเปิดเป็นยังไงล่ะโดนเผาไปเลย
น่าสงสารเจ้า skeleton ชะมัดเลยอ่ะ
ฮะ
อึแตกเลยเหรอฮะพิกแมนฮะ
ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะไม่ไหวแล้วอะประตูไม่ได้อยู่ทางนี้นี่นะใครก็ตามห้ามยุ่งกับกล่องนี้เด็ดขาดรู้ไหมว่ามันอันตรายมาก เอาละคนถัดไปเจ้าโกแรม
ครับผม
ผมจะโชว์พละกำลังของผมแล้วกันนะครับ แค่นี้เองอะเหรอ
ใช่ครับพอดีผมไปเล่นฟิตเนสมาก็จะโชว์ประมาณนี้ครับ
ขอ
ปึ๊กกทีสิโอ้ยเจ็บชะมัดเลยอ่ะ
โอ้นายแข็งแรงจริงๆด้วย
ใช่ครับร่างกายของผมแข็งเหมือนหินเลยครับ
แน่ใจเหรอโกลาม ไม่นะ
ส่วนน้ำหน้าเจ้าโกแลมขี้อวดดีนะ ถึงตาผมสักทีสิรอมาตั้งนานฮะ
ไปไหนเราเจ้าแก๊สกลับมาก่อน นี่นายคีปเปอร์ จะโชว์อะไรวันนี้
ผมก็ยังไม่รู้ครับแต่ทำแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ น่าเกลียดชะมัด
เลยเจ้าคีปเปอร์
ผมว่ากลิ่นตดของผมมันหอมฟลุ้งไปทั่วต่างหากแล้วครับคุณครู เสียดายข้าวเช้าที่ภรรยาทำมาให้จังเลย
เอาล่ะเจ้าสลาม
ครับผม นายกินตดเจ้าคีปเปอร์เหรอเนี่ยโอ้ขยายตัวได้ใหญ่ขนาดนี้เลยสุดยอดไปเลยสลาม
เอาล่ะถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องเปิดกล่องนี้ให้มันออกมาแสดงอิทธิภาพอิทธิฤทธิ์อิทธิเดช
เอาจริงเหรอครับคุณครู
เตรียมตัวให้ดีนะเด็กๆใส่แว่นดำกันให้ครบ
ครับผมเฮ้ยมันมาแล้วมันคือรังกัมมันตรังสี
ส่งผมกลับบ้านเก่าแล้วครับเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยคุณครูฮีโร่บายฮะนั่นสิครับทำไมพวกผมตัวจิ๋วกว่าครูฮีโร่บายล่ะครับงงไปหมด
เอาล่ะนี่ก็จบบทเรียนนี้แล้วนะก็อย่าลืมไปหาอะไรทานกันล่ะเดี๋ยวเราจะมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมไปชมกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน
เมื่อเราไม่ครับ ต้องออกรายการ Got Talent ไปดูกันเลยว่าจะ Talent สมชื่อไหมนะ
สวัสดี
สวัสดี
แล้วก็สวัสดี
ทำไมเสียงเล็กเสียงน้อยแบบนี้ล่ะอย่ามาติเตียนฉันนะ นี่คือ Minecraft Plus Talent นี่ของรางวัลที่พวกเธอจะได้นะ เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมไหมอ้าว
ทำไมเป็นแค่นั้นนะคะ
ก็ไม่รู้สินะ คนแรกเลย เจ้าซอมบี้มาแสดงความสามารถสิ
ครับผม เฮ้ยซอมบี้
ครับผมว่าไงครับ นี่นายทำได้แค่นี้เหรอโอ้ไม่นะ นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อ อ๋อ <laughs> อะไรกันเนี่ย เจ้าซอมบี้เกือบจะดีแล้วเชียว
อะไรของนายเนี่ย
เฮ้ย อย่าทำฉัน
อะไรเนี่ยฉันไม่เกี่ยวอะไรกับพวกนายด้วย
สุกขึ้นมาสุกขึ้นมา โอ้ยไม่นะตูฉัน เธอแล้วกัน zombie girl
ได้ค่ะคุณครู อะไรกันเนี่ยคุณครูครับดูเจ้าสองคนนี้สิ
มายืนตรงนี้
ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณครู
ว้าว สุดยอดมากๆเลย
ไม่เห็นจะสุดยอดเลยธรรมดาสุดๆ เป็นไงคะ
ว้าว น้อง zombie girl ของพี่น่ารักสุดๆไปเลยอะวาเลนไทน์นี้อยากได้อะไรบอกได้เลยนะ เอ้า ไม่นะ ทำไมกดไม่ให้ผ่านล่ะ อ้าว ก็ฉันไม่ชอบนี่ โอ้
คุณครูครับว่าไงครับ
ได้ A ไปเลย อ้าว แล้วทำไมนายไม่ให้ล่ะโหใครๆก็ทำได้นะท่าเนี้ย ไหนนายลองไปทำสิ แบบนี้มันยังไงกันเนี่ยอ่ะให้ก็ได้
ดีมากครับ
โอ้ my god ทำได้ยังไงเนี่ยพิกแมน โอ้โห นั่นสิพิกแมน เอ้า
นี่ไงฉันมาแล้วสุดยอดใช่ไหมล่ะ
โหสุดยอดมากๆเลยพิกแมน แบบนี้ต้องเอา A บวกไปเลย แต่ฉันให้ A นะ อ้าว เอาละคนถัดไป สลามครับผม
ผมขอเชิญคุณคนนั้นมาตรงนี้หน่อยครับ
ฉันเหรอ อ้าว อะไรกันเนี่ย หมดท่าอะไรสะดุดขาตัวเองล้ม
อ๋อ <laughs> ตลกชะมัดเลย
เอาล่ะจะทำอะไรก็รีบทำ คือว่าผมมีอุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์ครับ ให้คุณครับผมไม่ตรง อ้าว
ทำไมไม่โดนล่ะเนี่ย ก็ผมมีความสามารถพิเศษไงครับ
จะใช่อย่างนั้นเหรอ อ้าว สลาม นี่ฉันเหนื่อยแล้วนะ ทำไมมาแกล้งกันแบบนี้ล่ะเนี่ย ก็มันคือความสามารถของผมนี่ครับ โอ้ย อะไรกันเนี่ย นี่มันโชว์อะไรเนี่ยไร้สาระมากๆเลยสลาม เอาละ คนถัดไป skeleton
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งกดครับ ผมยังไม่ได้แสดงอะไรเลยครับ
Okay. เอา รีบแสดงมาสิ
โอ้นี่ครับวิชาตัวเบาของผมเป็นไงครับสุดยอดใช่ไหมครับลอยอยู่บนอากาศได้นานเลยครับ
2,000 years later.
อ้าว 2,000 ปีต่อจากนี้ โอ้ ดูแต่ละคนก็แก่กันหมดแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีใครไหวแล้ว มันจะเกินไปหรือเปล่า
ก็นั่นนะสิมันเกินไปแล้วนะครับเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นลงมาได้แล้ว skeleton นี่ตรงนี้สิ
เฮ้ย เอาล่ะ Skeleton Girl โอ้หนูเหรอคะ ก็ทำได้
แค่แยกร่างแล้วมั้งคะเนี่ย
ความสามารถหนูไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคไหมคะ ถอดหัวออกมาแล้วก็จะแบบนี้ ดูเหมือนสัตว์ประหลาดเลยค่ะ ไม่ไหวเลย อ๋อ ไม่ไหวเลย เอาคนต่อไป Enderman นั่นมันหัวจมูกอูดนี่ โอ้เนี่ยทำได้ยังไง
เนี่ยนั่นสิจะทำได้ยังไงหัวจะปูดไปได้ไง
เอา F ไปเลย มันไม่ตลก อ้าวทำไมให้ A ล่ะเนี่ย เฮ้ย ฉันก็ไม่เข้าใจแกจริงๆเลย
เอาล่ะผมจะมาโชว์สีว่าเอาอะไรดีครับคุณครูเสียงก็จะไพเราะเพราะพริ้ง
โอ้ยไพเราะบ้าบอเลยเหรอหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย หยุดเลยนะ
โอ้ยเลือดไหลออกหู
<laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอาล่ะทุกคน รางวัลนี้ก็คือเป็นของพิกแมน ของผมแล้วครับ นี่ โอ้ย ช่างน่าเสียดายจริงๆเลยเจ้าพิกแมน วันนี้เราก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะทุกคน เราอยากถึงแสน sub แล้วอ่ะ ไม่ค่อยมีคนดูเลยช่วงนี้ ใครก็ได้ช่วยที บ๊ายบาย